ครับสวัสดีครับสำหรับวันนี้ก็เป็นวันอีกวันหนึ่งที่สำคัญของคนทนชาวไทยแล้วก็พี่น้องลูกเสือทั่วประเทศนะครับซึ่งเป็นวันคล้ายวันสวรรคตขององค์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 ผู้ที่ทรงก่อตั้งคณะลูกเสือ แห่งชาติขึ้นมานะครับก็มีพิธีจัด เป็นประจำทุกปีของโรงเรียนยอแซฟของเรานะครับก็ได้รับความร่วมมือจากคณะผู้บริหารคณะผู้กำกับและก็พี่น้องลูกเสือทั้ง 4 ประเภทรวมไปถึงกองร้อยพิเศษที่เข้าร่วมพิธีในวันนี้นะครับวันนี้ก็ได้รับเกียรติจากคุณพ่อแบงค์มาเป็นประธานในพิธีนะครับก็ ขอให้ยึดถือว่า เป็นกิจกรรมที่เราจะต้องปฏิบัติกันทุกวันนะครับก็มาชมกิจกรรมกันเลยนะครับว่าในแต่ละกิจกรรมนั้นดำเนินการอะไรบ้างขอบคุณครับ
ความดีเพื่อศักดิ์ศรีลูกเสือไทย ดังใจปอง วชิราวุธพระมงกุฎเกล้า เจ้าประชาก่อกำเนิดลูกเสือมา ข้าเลื่อมใส พวกเราลูกเสือ เชื้อชาติไทยเทิดเกียรติพระองค์ไว้ ด้วยภักดี ลูกเสือรำลึก นึก พระคุณ เทิดบูชาปฏิญาณรักกษัตริย์ ชาติศักดิ์ศรี มาเถิดลูกเสือ สร้างความดีเพื่อศักดิ์ศรีลูกเสือไทย
วันนี้ถือเป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่ง เนื่องจากเป็นวันคล้ายวันที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือที่ประชาชนชาวไทย ถวายพระนามพระองค์ว่า สมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า ได้เสด็จสวรรคต เมื่อวันที่ 25 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2468 ในสมัยที่สมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า ทรงอยู่ในราชสมบัติ พระองค์ได้ออกพระทัยทำนุบำรุงประเทศ และเหล่าอาณาประชาราษฎร์ ให้เจริญรุ่งเรืองเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะในด้านการศึกษา สมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า ทรงมีสายพระเนตรอันยาวไกล เป็นนักรบที่มีจิตวิญญาณ เลือดรักชาติอย่างแรงกล้า ใช้กิจกรรมลูกเสือปลูกฝัง ให้เยาวชนมีอุดมการณ์ รักชาติ รักแผ่นดิน ดังคำขวัญที่ทรงพระราชทานไว้ว่า เสียชีพ อย่าเสียสัตย์ นับได้ว่าเป็นทุนทางวัฒนธรรมที่ล้ำลึกหาค่ามิได้ ตราตรึงไว้ในจิตใจ และความทรงจำของเยาวชนไทยตราบนานเท่านาน
วชิราวุธพระมงกุฎเกล้า เจ้าประชาก่อกำเนิดลูกเสือมา ข้าเลื่อมใส พวกเรา ลูกเสือเชื้อชาติไทยเทิดเกียรติพระองค์ไว้ ด้วยภักดี ลูกเสือรำลึก นึก พระคุณ เทิดบูชาปฏิญาณรักกษัตริย์ ชาติศักดิ์ศรี มาเถิดลูกเสือสร้างความดีเพื่อศักดิ์ศรีลูกเสือไทย ดังใจปอง วชิราวุธพระมงกุฎเกล้า เจ้าประชาก่อกำเนิดลูกเสือมา ข้าเลื่อมใส พวกเราลูกเสือเชื้อชาติไทยเทิดเกียรติพระองค์ไว้ ด้วยภักดี ลูกเสือรำลึก นึก พระคุณ เทิดบูชาปฏิญาณรักกษัตริย์ ชาติศักดิ์ศรี มาเถิดลูกเสือสร้างความดีเพื่อศักดิ์ศรีลูกเสือไทย ดังใจปอง